เช็คเสียงหัวใจ ต่ายชุติมาถึงทิมพิธา สถานะตอนนี้มีลุ้นคืนดีมั้ย จากกระแสความร้อนแรงของพรรคก้าวไกล ส่วนหนึ่งก็มาจากความแรงของตัวหัวหน้าพรรคด้วย อย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วย โดยเฉพาะเรื่องราวความรักที่ถูกจับตามองหนักมาก ล่าสุดเนชั่นได้เปิดสัมภาษณ์อดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมา ในฐานะที่อดีตสามีกำลังเป็นที่สนอกสนใจอย่างมากในตอนนี้ อดีตภรรยาจะช่วยเล่าเรื่องความสัมพันธ์ และสถานะตอนนี้เป็นอย่างไร ตัวตนของคุณพิธาที่แท้เป็นอย่างไร ข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีที่เกี่ยวกับครอบครัวของทั้งสองคน ก่อนจะแยกทางกัน มีเรื่องราวฟ้องร้องกันเป็นอย่างไร ซึ่งต่ายชุติมาเปิดเผยว่า สถานะตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมพ์ค่ะ ถ้าถามว่าเขาเป็นคนยังไง มันก็ตอบยาก มันเหมือนเราเป็นแฟนกัน เป็นความสัมพันธ์ของคนสองคน ถ้าจะให้มาบอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องมันก็จะลึกเกิน ขอพูดถึงองค์รวมแล้วกันค่ะว่า บางทีคนเราเป็นคนไม่ดี หรือทำไม่ดีกับเรา แต่เขาอาจจะเป็นคนดีกับคนอื่นก็ได้ ก็อยากให้แยกแยะ อย่าไปเหมารวมเลยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของเราสองคน แต่ถ้าในแง่ของการทำงานก็อยากให้ไปโฟกัสที่การทำงานของเขาให้กับประชาชน ทำงานเพื่อประชาชนแบบนี้มากกว่า เพราะมันอยู่คนละหมวดกัน ส่วนที่ช่วงนี้กระแสพิธากำลังแรงและมีภาพที่ต่ายไปสักปากสีส้ม รวมถึงโพสต์ที่แชร์ภาพชุดแต่งงานจนคนสงสัยว่าสักปากเชียร์พรรคอดีตสามีหรือไม่ และฝากข้อความถึงแฟนๆอดีตสามีที่แซวว่าต่ายต้องไปต่อคิวใหม่นะว่า ซึ่งต่ายบอกว่าก็ไม่เข้าใจว่าจะโยงทำไม เพราะเรื่องสักปากก็สักมาตั้งแต่สิงหาคมของปีที่แล้ว และพอทางร้านเพิ่งโพสต์เลยมีการจับมาโยงกับสีของพรรค คนก็อาจจะคิดได้ว่าเราสักปากเพื่อเชียร์สีส้ม แต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ ส่วนเรื่องชุดแต่งงานก็พอเราเห็นมีคลิปที่แต่งงานกับป้ายคุณทิม เราเลยโพสต์แซวเล่นเฉยๆ และเราก็รีโพสต์คลิปแต่งงานนั้นด้วย แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ เรื่องต่อคิว เราก็ได้ไปตอบในคอมเมนต์เหมือนกันว่า ไม่ได้ต่อนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ